สวัสดีครับวันนี้จะมา รายงานผลการวิจัยที่ไปเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2560 นะครับวันนั้นเราไปที่ สถาบันเหล็กนะครับปรากฏว่าเครื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะเครื่องรวนฮะก็เลยทำได้นิดเดียว นะครับใช้ พอเข้าใจอะไรเล็กน้อยครับ แล้วยังจะไปทำต่ออีกครั้งหนึ่งครับ จากผลการตรวจด้วยเครื่อง กล้องอิเล็กตรอนนะฮะ SEM EDS นะครับก็ได้ความว่า ในเรื่องของ สนิมทองคำนะครับซึ่งเป็น ข้อสงสัยแล้วก็เป็น คำพูดไปเรื่อยนะฮะ ว่าเป็นสนิมทองคำคืออย่างไรนะฮะผมก็เลยเอาพดร่วงทองคำไปตรวจนะครับ ซึ่งมั่นใจนะฮะว่านี่เป็นสนิมทองคำ นะครับแต่ก็ดูแล้วก็มี ความผลที่ออกมาก็แตกต่างจากที่เราคิดไว้ บ้างเล็กน้อยนะครับ จุดที่ตรวจนะครับก็คือจุดบริเวณนี้นะครับอันนี้คือพดร่วงทองคำสมัยรัชกาลที่ 4 นะครับ จุดที่ยิงเข้าไปคือประมาณบริเวณนี้ครับบริเวณนี้นะฮะบริเวณ โคนของ เกศชฎานะครับเกศชฎาอยู่ตรงนี้แล้วก็โคนบริเวณนี้ฮะบริเวณนี้ที่ยิงเข้าไปนะครับ ก็ได้ผลว่านะครับลักษณะของฤทธิ์ปรากฏนะครับ ก็เป็นลักษณะของ มี โลหะพดด้วงทองคำนี่ครับมีตัวประกอบ หลักๆอยู่นะครับ ก็คือทองคำนะครับ และบริเวณที่เรายิงกว้างๆบนพื้นที่ผิวที่มีสนิมแดงๆกว้างๆเนี่ยปรากฏว่ามีสนิมเหล็กอยู่มากพอสมควรนะฮะ เราก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ เหล็กนี่เป็นองค์ประกอบยังไงนะครับก็เลยไปยิงในจุดที่ไม่มีสนิมนะครับ ยิงในจุดที่ไม่มีสนิมก็จะพบว่า ลักษณะของ จุดนี้ฮะ จุดที่ไม่มีสนิมนะครับจุดที่เป็น ขาวๆหน่อยนะครับ นะฮะคือสเปกตรัม2นะฮะสเปกตรัม1เนี่ยรวมแล้วมันมีทองคำปนกับสนิมเหล็กที่อยู่ผิวนอกนะครับนะฮะแต่พอสเปกตรัม2เนี่ยเราพบว่ามี ไม่มีสนิมนะจุดนี้ไม่พบสนิมเลยนะครับ แต่ว่ามีทองคำอยู่ประมาณ 84% นะครับแล้วก็มีแพลตินัมอยู่ 16% นะฮะอันนี้ก็น่าสนใจนะฮะแสดงว่า พดด้วงทองคำสมัยรัชกาลที่ 4เนี่ยก็ยังเป็นทองคำ แบบโบราณนะครับก็คือไม่มีการแยกแพลตินัม ออกจากทองคำนะครับแพลตินัมมีถึง 16% นะครับแล้วก็ทองคำมีถึง 84% นะฮะ วันนี้เราก็นั่งดูว่าแล้วตกลงว่าไอ้สนิมเนี้ยที่ปรากฏอยู่เนี่ยคืออะไรนะครับ ก็ไปยิงที่สเปกตรัม3กับสเปกตรัม4นะครับสเปกตรัม3และ4เนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้หรือแม้แต่สเปกตรัม1ก็ตามนะฮะที่เป็นพื้นที่รวมเนี่ย ก็พบว่าเป็นสนิมเหล็กนะครับ ผสมกับสนิมทองคำเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยเล็กน้อยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นสนิมเหล็กนะครับเพราะนั้นเราก็เลยมาตั้งสมมติฐานว่าถ้าขนาดนั้นแล้ว สิ่งที่เราเห็นใน พระ ที่ มีสีแดงๆอยู่ในเนื้อน่ะน่าจะเป็นอะไรนะครับ อาจจะไม่ใช่สนิมทองคำแล้วมั้งนะครับก็เลยไปเอาเหรียญ ที่เป็นเหรียญของ พวกเกจินะครับซึ่งมีลักษณะของเนื้อสุกนะครับสุกอยู่ในเนื้อแดงๆนะครับ เราสงสัยว่าเนื้อสุกในเนื้อแดงคืออะไรนะครับเราก็พยายามจี้เข้าไปดูนะฮะเนี่ยมีสุกในเนื้อแดงแล้วก็จุดที่ชัดเจนนะฮะเพื่อให้เกิดความง่ายและประหยัดในการทำงานนะครับเราก็จี้ไปจุดนี้ครับบริเวณนี้ซึ่งจะมีจุดเนื้อแดงๆแล้วก็เขียวอยู่ด้วยกันเราอยากรู้ว่าไอ้สีเขียวนี่คืออะไร นะครับแล้วสีแดงๆเนี่ยคืออะไรกันแน่นะครับก็เลยยิงไปที่จุดนี้นะครับยิงไปที่บริเวณนี้นะครับเดี๋ยวฮะ แล้วเราก็พบว่ามี ลักษณะของ นะครับ นี่ครับบริเวณนะฮะบริเวณที่ยิงเข้าไปนะครับ บริเวณที่พบเนี่ยฮะสเปกตรัม1นะครับบริเวณนี้นะฮะบริเวณนี้ก็จะเป็นพวกสนิมของ ทองแดงที่แปรรูปไปนะครับ สนิมทองแดงเดิมเนี่ยอยู่ในสเปกตรัม2นะครับสเปกตรัม2นะครับเดี๋ยวจะให้ดูสเปกตรัม2ก่อนนะครับเพราะว่า เป็นสนิมก่อนที่จะเกิดเป็นสเปกตรัม1นะครับสเปกตรัม2เนี่ยเป็นสีแดงๆอยู่ในเนื้อทองแดงนะครับ แล้วสเปกตรัม1เนี่ยเป็นสีเขียวๆที่เราเรียกว่าสนิมหยกนะครับ อันนี้เป็นสเปกตรัม1นะครับสเปกตรัม1เนี่ยพบว่าเป็นหลักๆก็มีพวกทองแดงนะครับมีทองแดงแล้วก็มีคลอไรด์นะครับมีออกไซด์นะฮะคลอไรด์ออกไซด์ มีสังกะสีนะครับพวกนี้ฮะ แล้วก็เราอยากให้ดู ถ้าไปดูที่สเปกตรัม2นะครับสเปกตรัม2สเปกตรัม2เนี่ยเพราะว่า หลักๆในบริเวณพื้นที่นี้นะครับพื้นที่ไม่มีสนิมหยกนะครับเป็นสนิม แดงๆธรรมดานะครับอยู่ในเนื้อนะครับ กลายเป็นพวกทองแดง คลอไรด์นิดหน่อยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นออกไซด์ สรุปว่าบริเวณสีแดงๆตรงนี้เป็นทองแดงออกไซด์มีสังกะสี ออกไซด์นะครับมีคลอไรด์เล็กน้อยครับนะฮะเพราะฉะนั้นลักษณะของแดงที่อยู่บนปื้นนะฮะปื้นองค์พระเนี่ยครับ เนี่ยตรงเนี้ย แท้ที่จริงแล้ว เป็นสนิมทองแดงนะครับเนี่ยฮะจุดนี้ครับเนี่ยฮะจุดบริเวณนี้ครับเป็นสนิมทองแดงเพราะฉะนั้นและบริเวณนี้ที่เขียวๆที่เห็นเป็นสนิมหยกเนี่ยแท้ที่จริงเป็น copper chloride นะครับอันนี้คือ copper oxide เป็นส่วนใหญ่นะครับ ทีนี้นี่คือตัวสรุปประเด็นนะครับเพราะฉะนั้นเลยได้ความว่า สิ่งที่เราเข้าใจว่าเป็นสนิมทองคำนั้นนะฮะ ดูจากลักษณะเหรียญนี้แล้วเนี่ยนะฮะไม่ควรจะเป็นสนิมทองคำแล้วครับควรจะเป็นสนิมทองแดงเป็นสนิม ยุคแรกๆของทองแดงที่แยกออกมาจาก ทองเหลืองนะครับทองเหลืองคือส่วนผสมของสังกะสีและทองแดงนะครับแต่เมื่อทองแดงแยกตัวออกมานั้นนะครับก็มาเกิดเป็นสนิมนะครับสังกะสีก็เกิดเป็นสนิมนะครับแล้วสังกะสีก็จะเกิดเป็นสนิมสีขาวๆนะครับ นะทองแดงก็จะเป็นสนิมสีดำๆนะครับเพราะฉะนั้นพอออกขาวๆดำๆเนี่ยฮะในยุคแรกๆแล้วก็ต่อมาก็มาเป็นคลอไรด์คลอไรด์นี่ก็เกิดจากการปนเปื้อนของปัจจัยแวดล้อมนะฮะพวกเกลือต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นคลอไรด์ซึ่งจะทำให้เป็นสนิมหยกเพราะฉะนั้นสรุปว่าสนิมหยกคือ copper chloride นะครับสนิมแดงๆที่มองเห็นเนี่ยคือ copper oxide นะครับเป็นสนิมของทองแดงนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะที่ปรากฏอยู่นะครับเพราะฉะนั้น การวิจัยแม้แต่จะสั้นนิดเดียวนะครับนี่ก็จะได้ข้อสรุปนะครับ แล้วก็เราก็ไปดูที่เหรียญ รัชกาลที่9นะครับที่เรามองเห็นที่คนทั่วไปบอกว่าเป็นทองคำ เราก็ยิงเข้าไปนะฮะบริเวณนี้ฮะบริเวณนี้นะฮะเราก็จะเห็นว่า สิ่งที่เข้าใจกันว่าเป็นทองคำนั้นปรากฏว่าเป็นทองแดงผสมกับอลูมิเนียมนะครับ เป็นลักษณะของส่วนผสมที่ทำให้ลักษณะออกสีคล้ายๆทองนะฮะนี่ก็เป็นความเข้าใจผิดนะครับนี่ทำให้เรามองเห็นนะฮะ อย่างในกรณีนี้นะครับเนี่ยกรณีเห็นเป็นสนิมแดงๆอันนี้ก็เป็นสนิมทองแดงนะครับ แล้วข้างในเนี่ยข้างนอกออกมาก็เป็นทองแดงผสมอลูมิเนียมลักษณะคล้ายๆสีคล้ายๆทองนะครับลักษณะนี้ฮะคือความเป็นจริงที่เราค้นพบจากการวิจัยครั้งนี้ครับ ก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะครับว่าอะไรเป็นอะไรนะครับอย่างในกรณีของเจ้าสัวนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อเราก็มั่นใจจากงานวิจัยนี้ก็สรุปว่าตอนนี้ ที่เห็นแดงๆเนี้ยคือสนิมทองแดงนะครับดำๆเนี้ยเป็นสนิมเงินนะครับเพราะฉะนั้นในนี้ก็อาจจะมีเงินผสมทองแดงนะครับ แล้วก็มีลักษณะการงอกต่างๆเนี่ยของทองแดงนะครับชัดเจน <coughs> แล้วก็มีสนิมของสังกะสีนะครับขาวๆนะครับนี่ฮะ ลักษณะอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> นะครับ หลวงพ่อเงินก็เหมือนกันนะครับหลวงพ่อเงินนี้ก็เหมือนกันนะฮะที่เราคุยกันว่าเป็นสนิมทองคำแท้ที่จริงก็คือสนิมทองแดง ที่แยกออกมาจากสังกะสีนะครับที่ ออกมาจากทองเหลืองนะครับแล้วก็มีสนิมเงินนะครับก็มีเงินปนนิดหน่อยนะครับนะฮะ แล้วตัวนี้เดี๋ยวเราจะยิงอีกทีนะครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเครื่องมันรวนก็เลยทำได้ไม่มากนะครับ แล้วก็มาถึงพวกกลุ่มพวก กิ่งปวเรศนะครับกิ่งปวเรศนี่ก็เป็น เราจะเห็นว่ามี สีทองทองอยู่ข้างในนะครับสีทองทองตัวนี้ก็น่าจะเป็นทองแดงนะครับนะฮะ จะมีทองคำหรือเปล่าเนี่ยยังไม่แน่ใจฮะณวินาทีนี้ประเมินว่าน่าจะเป็นทองแดงนะครับ แล้วก็ในกลุ่มเนี่ยฮะจะเห็นเป็นสนิมนะครับเนี่ยสนิมอย่างเงี้ยน่าจะเป็นสนิมทองแดงนะครับเนี่ยฮะเป็นแดงๆอยู่ในเนื้อนะครับเห็นไหมครับ นี่ของกิ่งปวเรศนะครับเป็นทองแดงนะครับ แล้วลักษณะของ สุดท้ายที่องค์ที่เราได้มายืมมาเมื่อวานนี้จากคุณอนุพันธ์ บุญนาคนะครับ ที่สุขุมวิท49นะครับเราก็จะเห็นเนื้อแดงๆนะครับอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เราก็สรุปว่าเป็น เนื้อนวโลหะผสมทองแดงนะครับประมาณนี้ครับ